พระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบห้า ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เมื่อถึงวันนั้น อาณาจักรแห่งสวรรค์จะเปรียบเหมือนหญิงพรหมจารีสิบคนถือตะเกียงของตนออกไปรับเจ้าบ่าว ในพวกเธอเป็นคนที่มีปัญญาห้าคนและเป็นคนโง่ห้าคน พวกที่โง่นั้นเอาตะเกียงของตนไปแต่หาได้เอาน้ำมันไปด้วยไม่ แต่คนที่มีปัญญานั้นได้เอาน้ำมันใส่ภาชนะไปกับตะเกียงของตนด้วย เมื่อเจ้าบ่าวยังช้าอยู่ พวกเธอทุกคนก็พากันง่วงเหงาและหลับไป ครั้นเวลาเที่ยงคืนก็มีเสียงร้องมาว่า ดูเถิด เจ้าบ่าวมาแล้ว จงออกมารับท่านเถิด บรรดาหญิงพรหมจารีเหล่านั้นก็ลุกขึ้นตกแต่งตะเกียงของตน พวกที่โง่นั้นก็พูดกับพวกที่มีปัญญาว่า ขอแบ่งน้ำมันของท่านให้เราบ้าง เพราะตะเกียงของเราดับอยู่ พวกที่มีปัญญาจึงตอบว่า ทำอย่างนั้นไม่ได้ เกรงว่าน้ำมันจะไม่พอสำหรับเราและเจ้า จงไปหาคนขายซื้อสำหรับตัวเองจะดีกว่า เมื่อพวกเธอกำลังไปซื้อนั้น เจ้าบ่าวก็มาถึง ผู้ที่พร้อมอยู่แล้วก็ได้เข้าไปกับท่านในพิธีสมรสนั้นแล้วประตูก็ปิด ภายหลังหญิงพรหมจารีอีกพวกหนึ่งออกมาร้องว่า ท่านเจ้าข้า ท่านเจ้าข้า ขอเปิดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย ฝ่ายท่านตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าเราไม่รู้จักท่าน เหตุฉะนั้นจงเฝ้าระวังอยู่ เพราะท่านทั้งหลายไม่รู้กำหนดวันหรือโมงที่บุตรมนุษย์จะเสด็จมา อาณาจักรแห่งสวรรค์ยังเปรียบเหมือนชายผู้หนึ่งจะออกเดินทางไปยังเมืองไกล จึงเรียกผู้ผู้รับใช้ของตนมาและฝากทรัพย์สมบัติของเขาไว้ คนหนึ่งท่านให้ห้าตะลัน คนหนึ่งสองตะลัน และอีกคนหนึ่งตะลันเดียว ตามความสามารถของแต่ละคน แล้วท่านก็ออกเดินทางทันที คนที่ได้รับห้าตะลันนั้นก็เอาเงินนั้นไปค้าขายได้กำไรมาอีกห้าตะลัน คนที่ได้รับสองตะลันนั้นก็ได้กำไรอีกสองตะลันเหมือนกัน แต่คนที่ได้รับตะลันเดียวได้ขุดหลุมซ่อนเงินของนายไว้ ครั้นอยู่มาช้านาน นายจึงมาคิดบัญชีกับผู้รับใช้เหล่านั้น คนที่ได้รับห้าตะลันก็เงินกำไรอีกห้าตะลันมาชี้แจงว่า นายเจ้าข้า ท่านได้มอบเงินห้าตะลันไว้กับข้าพเจ้า ดูเถิด ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกห้าตะลัน นายจึงตอบเขาว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นผู้รับใช้ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด คนที่ได้รับสองตะลันมาชี้แจงด้วยว่า นายเจ้าข้า ท่านได้มอบเงินสองตะลันไว้กับข้าพเจ้า ดูเถิด ข้าพเจ้าได้กำไรมาอีกสองตะลัน นายจึงตอบเขาว่า ดีแล้ว เจ้าเป็นผู้รับใช้ดีและสัตย์ซื่อ เจ้าสัตย์ซื่อในของเล็กน้อย เราจะตั้งเจ้าให้ดูแลของมาก เจ้าจงปรีดีร่วมสุขกับนายของเจ้าเถิด ฝ่ายคนที่ได้รับตะลันเดียวมาชี้แจงว่า นายเจ้าข้า ข้าพเจ้ารู้จักท่าน ว่าท่านเป็นคนใจแข็ง เกี่ยวผลที่ท่านมิได้หว่าน เก็บสัมสมที่ท่านมิได้โปรย ข้าพเจ้ากลัว จึงเอาเงินตะลันของท่านไปซ่อนไว้ใต้ดิน ดูเถิด นี่แหละเงินของท่าน นายจึงตอบเขาว่า เจ้าผู้รับใช้ชั่วช้าและเกียจคร้าน เจ้าก็รู้อยู่ว่าเราเกี่ยวที่เราไม่ได้หว่าน เก็บเก็บสัมสมที่เราไม่ได้โปรย เหตุฉะนั้น เจ้าควรเอาเงินของเราไปฝากไว้ที่ธนาคาร เมื่อเรามาจะได้รับเงินของเราทั้งดอกเบี้ยด้วย เพราะฉะนั้น จงเอาเงินตะลันเดียวนั้นจากเขาไปให้คนที่มีสิบตะลัน ด้วยว่าทุกคนที่มีอยู่แล้วจะเพิ่มเติมให้แก่ผู้นั้นจนมีเหลือเฟือ แต่ผู้ที่ไม่มี แม้ว่าซึ่งเขามีอยู่ ก็จะต้องเอาไปจากเขา จงเอาเจ้าผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์นี้ไปทิ้งเสียที่มืดภายนอก ซึ่งที่นั่นจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เมื่อบุตรมนุษย์จะเสด็จมาในสง่าราศีของพระองค์พร้อมกับเหล่าทูตสวรรค์อันบริสุทธิ์ทั้งปวง เมื่อนั้นพระองค์จะประทับบนพระที่นั่งอันรุ่งเรืองของพระองค์ บรรดาประชาชาติต่างๆจะประชุมพร้อมกันต่อพระพักตร์พระองค์ และพระองค์จะทรงแยกมนุษย์ทั้งหลาย โดยแยกพวกหนึ่งออกจากอีกพวกหนึ่ง เหมือนอย่างผู้เลี้ยงแกะ แยกแกะออกจากแพะ และพระองค์จะทรงจัดฝูงแกะให้อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ แต่ฝูงแพะนั้นจะทรงจัดให้อยู่เบื้องซ้าย ขณะนั้น พระมหากษัตริย์จะตรัสแก่บรรดาผู้ที่อยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ว่า ท่านทั้งหลายที่ได้รับพระพรจากพระบิดาของเรา จงมารับเอาราชอาณาจักร ซึ่งได้ตระเตรียมไว้สำหรับท่านทั้งหลายตั้งแต่แรกสร้างโลกเป็นมรดก เพราะว่าเมื่อเราหิว ท่านทั้งหลายก็ได้จัดหาให้เรากิน เรากระหายน้ำท่านก็ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้าท่านก็ได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกายท่านก็ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่ม เมื่อเราเจ็บป่วย ท่านก็ได้มาเยี่ยมเรา เมื่อเราต้องจำอยู่ในคุก ท่านก็ได้มาเยี่ยมเรา เวลานั้น บรรดาผู้ชอบธรรมจะกราบทูลพระองค์ว่า พระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ทรงหิว และได้จัดมาถวายแต่พระองค์แด่พระองค์แต่เมื่อไร หรือทรงกระหายน้ำและได้ถวายให้พระองค์ดื่มแต่เมื่อไร ที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ทรงเป็นแขกแปลกหน้า และได้ต้อนรับพระองค์ไว้แต่เมื่อไร หรือเปลือยพระกายและได้สวมฉลองพระองค์ให้แต่พระองค์เมื่อไร ที่ข้าพระองค์เห็นพระองค์ประชวรหรือต้องจำอยู่ในคุกและได้มาเฝ้าพระองค์นั้นแต่เมื่อไร แล้วพระมหากษัตริย์จะตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ซึ่งท่านได้กระทำแก่คนใดคนหนึ่งในพวกพี่น้องของเรานี้ ถึงแม้จะต่ำต้อยเพียงไร ก็เหมือนได้กระทำแก่เราด้วย แล้วพระองค์จะตรัสกับบรรดาผู้ที่อยู่เบื้องซ้ายพระหัตถ์ด้วยว่า ท่านทั้งหลาย ผู้ต้องสาปแช่ง จงถอยไปจากเรา เข้าไปอยู่ในไฟ ซึ่งไหม้อยู่เป็นนิจ ซึ่งเตรียมไว้สำหรับพญามารและสมุนของมันนั้น เพราะว่าเมื่อเราหิว ท่านก็มิได้ให้เรากิน เรากระหายน้ำ ท่านก็มิได้ให้เราดื่ม เราเป็นแขกแปลกหน้า ท่านก็ไม่ได้ต้อนรับเราไว้ เราเปลือยกาย ท่านก็ไม่ได้ให้เสื้อผ้าเรานุ่งห่ม เราเจ็บป่วย และต้องจำอยู่ในคุก ท่านไม่ได้เยี่ยมเรา เขาทั้งหลายจะทูลพระองค์ด้วยว่าพระองค์เจ้าข้าที่ข้าพระองค์ได้เห็นพระองค์ทรงหิวหรือทรงกระหายน้ำ หรือทรงเป็นแขกแปลกหน้า หรือเปลือยพระกายหรือประชวร หรือต้องจำอยู่ในคุก และข้าพระองค์มิได้ปรนนิบัติพระองค์นั้นแต่เมื่อไร เมื่อนั้นพระองค์จะตรัสตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่า ซึ่งท่านไม่ได้กระทำแก่ผู้ต่ำต้อยที่สุดสักคนหนึ่งในพวกนี้ ก็เหมือนท่านไม่ได้กระทำแก่เรา และพวกเหล่านี้จะต้องออกไปรับโทษอยู่เป็นนิจ แต่ผู้ชอบธรรมจะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ ลูกอธิษฐานและกล่าวพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมมัทธิวบทที่ สิบห้า ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้าในพระนามองค์พระเยซูคริสต์